โอเคเรามาต่อที่หน้าที่หกนะครับ หัวข้อแรก ก็ เดี๋ยวนะ อันนี้ เป็นโครงสร้างของระบบจำนวนจริงนะครับได้อธิบายไปแล้ว นะครับ แล้วก็ เรื่องของการ เบสิกของการต่อรูท นะครับแล้วก็มีงาน อันนี้คราวที่แล้ว แล้วก็แผ่นที่สาม รูทสิบสามรูทสองสามสี่ห้านะครับก็ได้อธิบายไปแล้ว นะครับส่วนวันนี้ เราจะมาต่อกันที่หัวข้อที่สอง เริ่มเลย เรื่องของสมการ สมการ คืออะไร สมการคือ มีตัวแปรครับ สมการนั้นจะต้องมีตัวแปรอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมการนั้นจะต้อง ใช้เครื่องหมายเท่ากับ ก็มาดูตัวอย่างกัน นะครับ อ่าอย่างเช่นข้อห้า นะครับตอนนี้ในชีตจะอยู่หน้าที่หก อ่าเดี๋ยวผมจะเขียนไปด้วย ก็อย่างเช่น เจ็ด เอ็กซ์ ลบห้า หารสองเท่ากับแปด อ่า วิธีการทำคือข้อนี้ ดูตัวแปรก่อน มีตัวแปรไหม มีคือตัวแปร x อ่านี่ นี่คือตัวแปร เพราะฉะนั้นเป้าหมายของข้อนี้คือเราจะต้องหาหาตัวแปร x ให้ได้ จงถามว่า จงหาคำตอบของ สมการ ตัวนี้นะครับ แล้วถ้ามันเป็นสมการไหมเป็นครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ มันถึงครบ นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการหาคำตอบเราต้องใช้วิธีการ ย้ายข้าง อ่าเราต้องหา x นะครับ หา x โดยการใช้วิธีการ ย้ายข้าง อ่าหลักการย้ายข้างก็ มีไม่กี่อย่างครับอ่าอย่างมีสี่อย่าง อ่าหนึ่ง บวกย้ายข้างเปลี่ยนเป็นลบอย่างที่สองลบย้ายข้างเปลี่ยนเป็น บวกสาม คูณย้ายข้างเปลี่ยนเป็น หารสี่ หารย้ายข้างเปลี่ยนเป็น คูณ แต่ย้าย
อาจารย์ผมไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลยครับ
ดูที่โจทย์ นะครับ โอเค อ่าอย่างข้อนี้ถ้าเราจะย้ายข้างเราจะย้ายเลขอะไรก่อนถ้าเราจะหา x เฮ้ยมันมีเลขสองมีเลขห้า มีเลขเจ็ด ถ้าเราจะย้ายข้างให้เราดูความสัมพันธ์ดีๆอ่า เจ็ด x ลบห้าหารสองเท่ากับแปด คือ เราต้องมองข้างบนเป็นแบบนี้ เจ็ด x ลบห้ามันคือก้อนเดียวกัน นะครับถ้าเราจะย้ายเราต้องย้ายเลขสองก่อน อ่าสองมัน มันทำไมมันหาร ย้ายข้างเปลี่ยนเป็น คูณ อันนี้ก็เอาสองไปคูณได้เลย ก็เอาแปดไปคูณกับสองแบบนี้ใช่ไหม อ่า เจ็ด x ลบห้า อันนี้คูณกันเป็น สิบหก นะครับ เจ็ด x ลบห้า เป้าหมายเราเราจะหาตัวนี้ หา x เพราะฉะนั้นเหลือแค่เลขเจ็ดกับเลขห้า ถ้าเราจะย้ายข้างต้องย้ายตัวไหนครับ ต้องย้ายตัวที่ ที่อยู่ข้างนอก a ก่อนแล้วค่อยย้ายตัวในสุด เพราะฉะนั้นต้องย้ายเลขห้า นะครับ ห้าตัวนี้ ย้ายมาทั้งเครื่องหมายเลย ห้ามันติดลบ พอห้าติดลบปุ๊บย้ายข้างเปลี่ยนเป็น บวก สิบหกอยู่ที่ ที่เดิม ห้าย้ายมา ลบย้ายข้างเปลี่ยนเป็น บวก อ่าซึ่งมันตรงกับข้อสองพอดี ลบย้ายข้างเปลี่ยนเป็นบวกนะครับตัวที่ไม่ย้ายคือตัวนี้ เจ็ด x อันนี้บวกกันเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ
ดีมาก อ่าคราวนี้อันนี้มันง่ายแล้ว ย้ายเจ็ด คูณย้ายข้างเปลี่ยนเป็น หาร
หารครับผม
อ่า x เท่ากับ สาม นะครับ หรือบางคนอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ อ่ะเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดอะไรได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สามเราก็ตัด สามส่วนหนึ่ง สามส่วนหนึ่งก็คือเลขสามข้อนี้ตอบสาม นะครับ เอา ข้อเจ็ด ข้อหก ข้อหกนะครับ ห้า x ลบสิบสอง ลบสาม x เท่ากับลบเจ็ด ข้อนี้ x มันมีสองตัวเห็นไหม นี่ x มีสองตัว เอา ห้า x กับ สาม x มาลบกันได้ อ่า ห้าลบสามเป็น สอง x ทางขวาเป็นลบเจ็ด สิบสองตัวนี้ ยังไม่ได้ถูกลบ ก็ยังเป็นลบสิบสองอยู่ แล้วก็ สอง x ไม่ย้าย ลบเจ็ดไม่ย้าย แต่คราวนี้ เราจะย้ายสิบสองมา สิบสองย้ายไปทางขวา ลบ แล้วเรามองเครื่องหมายดีๆอันนี้สิบสองมันติดลบ ลบย้ายข้างเปลี่ยนเป็น บวก นะครับ หรือบางคนอาจจะมองเป็นแบบนี้ก็ได้สิบสองลบเจ็ดก็ได้ นะครับ สอง x เท่ากับ สอง x อ่าสิ่งที่ผมจะเพิ่มเติม คือตรงนี้นะครับ ผมเคยผมเคยสอนแล้วว่าอะไรนะหนึ่งบวกห้าเท่ากับหก ห้าลบหนึ่งเป็น สี่ อ่าอะไรถ้ากลับที่กัน หนึ่งลบห้า คราวนี้น้อยลบมากอันนี้ อ่าอันนี้ถ้ามากลบน้อย มันก็ได้สี่เฉยๆแต่ถ้าเราสลับที่กัน อ่าน้อย ลบมาก มันก็ได้สี่ แต่ค่ามันติดลบ นะครับ หรือถ้าเรามองเป็นลบคู่ อ่าลบหนึ่งลบห้า ลบหก อ่าตรงนี้เรื่องเครื่องหมายตรงนี้เราต้องได้นะครับในพื้นฐาน เพราะฉะนั้น สิบสองลบเจ็ด อันนี้ง่ายแล้วเห็นไหมพอสลับที่กันง่ายเลยเป็นเท่าไหร่ครับ ห้า ถูกนะ อันนี้ x เท่ากับ ห้าส่วนสอง จะตอบห้าส่วนสองก็ได้แต่ถ้าเราหาร เกิดมีคำตอบเป็นทศนิยม คำตอบเป็นอะไรครับ เป็นอะไร เราก็ถ้าเราคิดเราก็จับหารจับหารยาวนะครับสอง สองเป็นห้าลบสี่เป็นหนึ่งเติมศูนย์ตรงนี้ใส่อะไร ใส่จุด อ่าคราวนี้ตรงนี้ใส่จุด นะครับ เราก็ดึงศูนย์ลงมาสองอะไรได้สิบ สอง ห้าคำตอบคือ สองจุดห้า อ่า ได้สองอย่างเลยได้ห้าส่วนสองหรือ สองจุดห้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูสมการที่ หน้าเจ็ดครับ ใครมีชีทดูหน้าเจ็ด สมการเนี่ยอาจจะมีหลายคำตอบอาจจะไม่มีคำตอบก็ได้ อ่างั้นลองมาดูหน้าเจ็ดนะครับ หน้าเจ็ดของเรา ผมจะพาดู สมการที่มีหลายคำตอบ เดี๋ยว ตรงนี้ ข้อห้าข้อหกเนาะเขาเรียกว่าสมการที่มีคำตอบเดียวครับ มี คำ ตอบ เดียว อย่างที่หนึ่งนะครับ ต่อมาอย่างที่ สอง สมการอาจจะมี หลายคำตอบ คืออย่างข้อหนึ่งมันมันยังว่าเรามองว่ามันง่ายนะครับ x บวก x เท่ากับ สอง เอ็กซ์ อ่ายังว่าง่ายเดี๋ยวผมจะพาข้อสอง สาม x บวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด x ลบสอง สี่ x ลบหก อย่างนี้เป้าหมายเราดูตัวแปรก่อน ตัวแปร x ตัวแปร x อันนี้ก็ตัวแปร x ตัวแปร x มีกี่ตัว สามตัวแต่หน้าตาเหมือนกันถามว่าคำถามคือ ตัวแปร x นี้ตัวเดียวกันไหมครับ ตัวเดียวกัน เราสามารถเอามาบวกลบกันได้ นะครับ แต่เราต้องจับมาอยู่ด้วยกันก่อน ก็เป้าหมายคือหา x เราสามารถเขียน เขียนใส่สมุดโน้ตได้นะครับ ด้วยวิธีไหนก็ได้ นะครับ โอเคเราก็ถ้ามองแบบนี้สามมันอยู่นอกวงเล็บคูณเข้าได้สามคูณ x เป็น สาม x สามคูณสี่เป็น สิบเลย สิบสองอันนี้ สาม x สาม สี่ สิบสองบวกก็ใส่บวก เท่ากับ อันนี้ก็ สิบเอ็ด x อันนี้ก็คูณเข้าได้นะ สอง สี่ สองคูณ สี่ x เป็น แปด x นะครับสองคูณหกเป็น สิบสองอันนี้เป็น แปด x อันนี้ สิบสอง มาดูเครื่องหมายครับ สี่ x ตัวนี้เป็นบวก อันนี้ก็ ลบเจอบวก แปด x จะติดลบ ส่วน สิบสอง ตัวนี้ ในสองตัวนี้ให้เราดูที่ หก ติดลบเจอลบคูณเข้าลบลบเป็น ลบลบเป็นบวก อ่ะอันนี้ผมจะขอเพิ่มเติมนิดนึงเรื่องการคูณเข้าเครื่องหมาย นะครับถ้าเป็น ค่าเครื่องหมายเหมือนกัน จำไว้นะ นี่เห็นไหม บวกบวก ถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน บวกบวกลบลบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเครื่องหมายเหมือนเหมือนกันถ้าคูณกันแล้วจะต้องมีค่าเป็นบวก หรือถ้าเครื่องหมายตรงข้าม อันนึงเป็นบวก อันนึงติดลบ หรือ สลับกันแบบนี้ ช่างมัน ถ้ามันตรงข้ามแบบนี้คูณกันปุ๊บ ต้องติดลบ อ่าหลักการดู ถ้าเราจะไม่หลงนะครับ โอเคเรามาทำต่อ อันนี้ก็ สาม เอ็กซ์ บวก สิบสอง อ่า สาม เอ็กซ์ บวก สิบสอง เท่ากับ สิบเอ็ด เอ็กซ์ กับ แปด เอ็กซ์ อย่างเงี้ยลบได้ เพราะว่ามันมีอะไรเหมือนกัน เห็นไหม มันมี x เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นตัวแปร x เลย แล้วเราก็มองเป็น สิบเอ็ด ลบ แปด เป็นเท่าไหร่ อ่าคณิตศาสตร์แล้วก็บวกกับ สิบสอง พอเราทำปุ๊บ เหมือนเหมือนเริ่มจะหา x ไม่ได้ละ งั้นลองมั่วนะ อ่า สาม เอ็กซ์ ไม่ย้าย อันนี้ก็ สาม เอ็กซ์ บวก สิบสอง เห็น สิบสอง ตัวนี้ไหม เนี่ย เห็น สิบสอง ตัวนี้ไหม ผมจะย้าย ลองย้ายไปทางขวาดู นี่ ผมลองย้ายมา ย้ายมาปุ๊บ สิบสอง มาทางขวา เครื่องหมายเปลี่ยนไหม อ่า เครื่องหมายเปลี่ยนเป็นลบกัน รู้เลยว่าทำไมครับ สิบสองลบสิบสอง เป็นเลขอะไร ศูนย์ ผมก็ตัดทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ทำอะไรได้อีก ได้ครับ ก็เอาสามไปหารตลอด อันนี้สามมันคูณย้ายข้างเปลี่ยนเป็นหาร อ่า เป็นแบบนี้ ผมย้ายเลขสาม มันคูณอยู่ ย้ายข้างเปลี่ยนเป็นตกมาแบบนี้ เห็นไหม แล้วเราก็สามารถตัดได้ ตัด ตัด ตัดไปแล้วเป็นเลขหนึ่ง เป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ x เท่ากับ x แบบนี้เขาเรียกว่าสมการมีหลายคำตอบนะครับ x อยู่ใน R หรือจะตอบแบบไหนก็ได้นะ จะตอบแบบนี้ก็ได้ สมมติ x เป็นหนึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งถูกไหม ถ้าเป็นสองนี่ก็เป็นสอง แทนเป็นเลขอะไรมันก็เท่า คือ x นั้นอยู่ใน R สมการเป็นจริง หรือถ้าเราจะตอบเป็นภาษาพูด x มีหลายคำตอบต่อไปข้อสมการที่ไม่มีคำตอบ อ่าลองสักข้อ ผมจะสอน ข้อหนึ่งก็ได้ง่ายๆ สาม สมการ ไม่มีคำตอบ สมการที่ ไม่มีคำตอบ ข้อแรกจะ ง่ายไปเราลองข้อสองแล้วกัน ห้า ดับเบิลยู ลบสองเท่ากับ แปด ดับเบิลยู บวกสามลบ สาม ดับเบิลยู อ่าทำยังไงครับ เราก็ย้ายข้างหาอะไรเป้าหมายข้อนี้ หาตัวแปร คราวนี้เป็นตัวแปร W แล้วก็ แปด ดับเบิลยู กับสามารถลบ สาม ดับเบิลยู ได้ เป็นเท่าไหร่ เป็น ห้า ดับเบิลยู สามก็อยู่อย่างนี้ อันนี้ก็ ห้า ดับเบิลยู ลบ สอง สังเกตดูว่ามันจะมีคำตอบไหมถ้าเราลองลองทำดู นะครับ ถ้าผมลองย้ายข้าง ห้า ดับเบิลยู ที่เดิม เท่ากับอันนี้สาม ผมเอาสองตัวนี้ ย้ายมา สองตัวเนี้ย มันเป็นลบ ย้ายมาทางขวาเครื่องหมายเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนเป็น ลบย้ายข้างเปลี่ยนเป็น บวก ส่วนตัวนี้ ห้า ดับเบิลยู ตัวนี้ ผมย้ายมาทางซ้าย ย้ายมาปุ๊บเปลี่ยนเป็นลบ สังเกตดูว่า มันลบได้นะ เพราะมันเป็น W เหมือนกัน เราก็มองเป็นห้าลบห้ากลายเป็นเลขอะไรครับ ศูนย์ อันนี้ก็สามบวกสองเป็น ห้า สังเกตดูว่าตัวแปร W ที่เราจะหามันหายไหม หาย ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสมการมันไม่มีคำตอบ อ ตอบเลยเพราะฉะนั้น W ไม่มีคำตอบเขาเรียกว่าเซตว่างครับ เท่ากับเซตว่างอ่าหรือเราจะตอบแบบนี้ก็ได้ หรือ W ไม่มีคำตอบ เสร็จแล้ว สมการไม่มีคำตอบ ต่อไป จะต้องแยกสมการพหุนาม โอเคให้ทำงานดีกว่า เนาะ มาเดี๋ยวจะเขียนให้ดูว่าให้ทำข้อไหนบ้าง สำหรับคนที่ ไม่ได้มาเรียน ก็จะเขียนให้ดูว่างานวันนี้ทำอะไรบ้าง อ่าคนที่ทำใน iPad เนาะเขียนให้อยู่ในหน้าเดียวกัน สมุดด้วยเขียนเขียนงานให้อยู่ในหน้าเดียวกันแล้วเวลาตรวจมันจะเร็วนะครับ โอเค งานวันนี้ งานวันที่ห้า งานข้อหนึ่ง จะทำอะไรบ้าง มี มีอันนี้ครับ ข้อเจ็ด จำข้อเจ็ดได้ไหม อ่า ลบ y บวก สี่ y บวกหกเท่ากับ ลบ สาม y ลบสี่บวก y ข้อนี้ หา y ครับ อ่านี่ข้อเจ็ดนะข้อแปดที่ไม่ได้สอน อ่าต้องทำแล้ว ห้า คูณกับ z ลบสอง เท่ากับ แปด z ลบ สองคูณกับ สาม z บวกเจ็ด วงเล็บปิด ข้อนี้ทำหา z มีข้อไหนอีกที่จะให้ทำ มีครับ ก็ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสี่ อ่าจะเริ่มให้ผมยังไม่สอนนะแต่ว่าจะให้ลองลองลงมือทำดู นะครับ x กำลังสองบวก เจ็ด x ลบสิบแปดจะเท่ากับศูนย์ มีข้อไหนอีก มีข้อ หนึ่งจุดห้า อันนี้หา x ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดห้า สอง x กำลังสองบวก สิบสาม x บวก สิบห้าจะเท่ากับศูนย์ หา x ต้องหัดทำครับ จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด y กำลังสองบวก ยี่สิบห้า y ลบสี่จะเท่ากับศูนย์ข้อนี้ถามหา y ห้าข้อพอ